สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ยายมีเมนูมานำเสนอนะคะ ต้มแซ่บคากิ แล้วก็คือวัตถุดิบนี้เหลือมาจากตอน เอ่อ วันตรุษจีน ส่วนประกอบก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดยายใส่ลงไปในหม้อแล้วเนาะ ก็เหลือนี่มะขามเปียกเดี๋ยวยายจะใส่ไปเลยไม่ต้องใช้น้ำมะนาว เพราะน้ำมะนาวมันโดดไปสำหรับคนแก่นะคะ มันเปรี้ยวโดดไป แล้วก็จะมีพริกเดี๋ยวยายจะมาคั่ว แล้วก็ตำพริกแห้ง แล้วก็นี่ต้นหอมกับผักชีฝรั่ง ไว้ใส่ตอนจบตอนสุดท้าย แล้วก็เมนูที่สอง นี่เต้าหู้เหลือง ผัดเต้าหู้เหลืองใส่ ใส่ใบคึ่นช่ายนะคะ เดี๋ยวยายจะหั่นแล้วก็เอาไปทอดหน่อยๆ <coughs> ตบพริกกับกระเทียมใส่แก้เลี่ยนนะคะ พริกนี่แก้เลี่ยน โอเค เดี๋ยวยาย อันนี้น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวยายก็จะขอเอามะขามก้อนนี้โยนลงไปเลย นี่ แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดนึง ก็ประมาณช้อนชาพูนๆ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมาก เกลือน้ำปลา น้ำตาล ชูรสนิดหน่อย จบ แต่อันนี้ยายไม่ใส่น้ำตาลนะ โอเค เดี๋ยวยายขอคั่วพริกก่อนนะคะ นี้ยายก็ทอดเต้าหู้เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวยายจะทำการผัดเลย อันนี้ยายตักน้ำมันออกแล้ว เหลือนิดเดียว อืม ยายก็ใส่กระเทียมกับพริกลงไปเลย คั่วให้หอมๆนิดนึง ยายจะใส่อันนี้ซีอิ๊วขาวลงไปใน เอ่อ ในเต้าหู้เลยเนาะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว น้ำมันหอย ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึง นิดเดียวนะ ไม่ต้องเยอะ นิดเดียว ถ้าเยอะมันจะหวาน อืม ความอร่อยนิดนึง นิดนึง นิดเดียวเหมือนกัน อืม ยางใส่ลงไป ยายใส่น้ำลงไปด้วยนะนิดนึง เพื่อที่ว่ามันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อเต้าหู้ เพราะว่ายายไม่ได้ใส่หมูอะไรเลย ขอเหยาะซอสนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย อันนี้เลยผักต้นหอมคึ่นช่ายเนาะ ใส่เยอะๆ สุดท้ายเลยขอใส่พริกไทย ใส่ป่นนิดนึง อันนี้พริกไทยยาย บดเองเนาะ ยายบดเอง เดี๋ยวยายขอชิม สุดยอด ไม่ใช่สุดยอดของความอร่อยนะ <laughs> อันนี้ก็เสร็จแล้ว ใส่ถ้วยนี้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนจาน ตักเลย นี่ เต้าหู้ผัดคึ่นช่าย ใส่พริกนิดหน่อยแก้เลี่ยนนะคะ อาหารทุกอย่างเราสามารถดัดแปลงให้ถูกปากเราได้ โดยที่ว่าไม่ต้องไปเป๊ะๆตามสูตรนะคะ เดี๋ยวมาดูเมนูต่อไป ต้มแซ่บคากิ อันนี้เดี๋ยวยายขอชิมต้มแซ่บเนาะ อืม อร่อยมาก เดี๋ยวยายขอช้อนฟองออกนิดนึง นี่ยายจะเฉาะเฉาะพริก ให้มันแบบว่า เอาออกมาดีกว่า อืม แต่ก็มาบี้แบบนี้หน่อยนึง อืม บี้หยาบๆ ยายก็จะใส่ผักลงไปเลยเนาะ เพราะว่ามันเปื่อยแล้ว เดี๋ยวยายให้ดูหน้าตาในหม้อ นี่เดือดพลักๆเลย ประมาณนี้นะคะ ยายก็ปิดแก๊ส โอเคเดี๋ยวยายตักให้ดูเนาะ ปิดแก๊สไปแล้ว นี่ ต้มแซ่บโอ้ยน้ำลายไหลหอมหิวข้าวเลย นี่นะคะ ต้มแซ่บ หน้าตาของต้มแซ่บ ต้มแซ่บคากินะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ